สวัสดีค่ะ
แม่ช่วยน้องเติมด้วย
วันนี้มารีวิว ลูกบูลด็อกนะคะ
แม่ช่วยเติมด้วยมันจะฆ่าน้องเติม
อายุ 5 วันแล้วค่ะกำลังน่ารักเลย มีทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ผู้ 3 ตัว เมีย 4 ตัวเลยค่ะ เรามาดูเด็กๆกันนะคะ แต่ละตัวมาดูหน้าตากันเลยค่ะ อันนี้ตัวแรกนะคะ เนี่ย ตัวแรกสีขาวล้วนนะคะ เป็นเพศเมียค่ะ ขาวล้วนนะคะ ตัวนี้เล็กๆป้อมๆมากเลย สั้นๆมากเลย ตัวนี้เล็กสุดในคอกนะคะ เพศเมียเหมือนกันค่ะ
ตายพอดีช่วยด้วย
ตัวนี้เด็กจิ๋วนะคะ นี่ตัวที่3นะ ตัวที่3ก็เป็นเพศเมีย อ้วนมากเลยค่ะ ตัวที่3เนาะ เดี๋ยวลูก นี่ค่ะ ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ เพศเมียสวยมาก สีสวยมากค่ะ ตัวนี้ หน้าก็สวยนะ ดูสีเขานะคะ จมูก นี่เลย เนี่ยค่ะ ตัวนี้ตัวที่3นะคะ เพศเมีย ตัวนี้ติดจองแล้ว ตัวที่4 ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ตัวเมียสีขาวล้วนเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะตัวใหญ่นะ อ้วนกว่าตัวแรก กว่าตัวสีขาวตัวนี้นะ นี่ค่ะ ขาวล้วน ดูหน้า ลิงเกิลสวยนะคะ กล้องมันไม่โฟกัสเลย ตัวผู้ ส่วนตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ ตัวนี้ก็น่ารัก อ้วนมากเลยค่ะ แต่ละตัวนี่กินเก่งมาก นี่ ตัวนี้ตัวผู้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ทักสอบถามทาง inbox เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลายข้างหลังเขานะคะ หมดหรือยัง ตัวสุดท้ายนะคะ นี่หน้าตาน่ารักมาก ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ นี่ค่ะดูข้างหลังเขานะคะ เป็นลายน้ำตาลนะ
ร้านของหมาล่า
ตัวนี้ก็สวยนะคะ แคปไว้เลยค่ะลูกค้า สนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ ทักข้อความเลยค่ะ สนใจตัวไหนนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่สวยนะคะ เป็นของเราเองนะคะ เราผสมเอง เพาะเองนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยค่ะ ขอดูรูปพ่อแม่ได้เลยนะคะ นี่แต่ละตัวน่ารักมากเลยนะคะ ยังไม่ลืมตาเลยค่ะ เพิ่ง5 วันเองกำลังน่ารักเลย นี่คนสวยเนี่ย ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ เพศเมีย เนี่ย ตัวนี้ตัวผู้ น่ารักเหมือนกันหน้าเหมือนกันเลยตัวนี้ หน้าคล้ายๆกันเลย นี่น่ารักมากเลย สอบถามเพิ่มเติมทักทางข้อความเลยนะคะลูกค้า ค่าน้ำนมน้องไม่แรงนะคะ ตามสายพันธุ์น้องเลยค่ะ น่ารักค่ะ พันธุ์นี้น่ารักจริงๆนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ กินเก่ง เลี้ยงในบ้านเราได้นะคะ สภาพอากาศบ้านเราเลี้ยงได้นะคะ ไม่ต้องอยู่แอร์ก็ได้นะคะ อยู่บ้านก็เลี้ยงในห้องพัดลมนะคะ เขาอยู่ได้นะ เขาปรับตัวได้ค่ะ นี่เลย น้องน่ารักมากค่ะ ทุกตัวน่ารักมากเลย น้องหมาบ้านเรานะคะ จะมีให้ดูตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ตั้งแต่คลอดเลยนะ จนโตเลยนะคะ อัปเดตให้ดูตลอดเลยนะคะ ถ้าจองน้องหมากับเรานะคะ จองวันนี้นะคะ มีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะคะ เลือกก่อนเพื่อนเลยนะคะ จองวันนี้นะ จองก่อนเลือกก่อนเลยนะคะ หน้าตาน่ารักมาก ดูดิ ดูดิ ดูนี้สีขาวน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ย นี่เห็นไหม น้องกินเก่งกินง่ายนะคะ บูลด็อกไม่ค่อยเห่านะคะ พ่อแม่เขาก็จะไม่ค่อยเห่า แต่ว่าจะกินเก่งนะ ชอบกินชอบนอนนะคะ เรื่องนอนนี่นอนเก่งมากนะคะ แม่เขาก็นอน ตอนนี้ก็นอนอยู่ หลับสบาย พ่อก็หลับนะ พ่อก็อยู่บนกรงก็หลับ หลับแล้วลูกก็หลับแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักสอบถามทาง inbox เลยนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ